สวัสดีค่ะ วันนี้บีมจะมาชวนคุยเรื่องที่สาวๆต้องสงสัย ทำไมบางวันอารมณ์ดีดีอยากสวีทจัง แต่บางวันอย่าแตะเลยนะ คำตอบก็คือฮอร์โมนนั่นแหละตัวดีเลย จริงๆแล้วร่างกายของผู้หญิงเราจะมีสี่ช่วงฮอร์โมนที่วนลูปกันทุกเดือนเลยนะคะ แล้วแต่ละช่วงเนี่ยก็จะส่งผลทั้งกับอารมณ์ความรู้สึก และแม้กระทั่งเรื่องเซ็กเลยนะคะ วันนี้บีมจะสรุปให้ฟังง่ายๆแบบเพื่อนเมาเพื่อนเลยว่า ช่วงไหนเซ็ง ช่วงไหนแซบแล้วเราจะรับมือกับตัวเองยังไงดี ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ช่วงมีประจำเดือน ฮอร์โมนตกต่ำสุด ร่างกายเหนื่อยง่าย ขี้หงุดหงิด เบื่อโลก อารมณ์เซ็งๆ เศร้าๆ อยากนอนอยากอยู่คนเดียวมากๆ ทิปนะคะ ช่วงนี้อย่าฝืนตัวเองค่ะ ใจดีกับตัวเองเยอะๆ นอนเยอะๆ กินของอุ่นๆ แล้วให้เวลากับร่างกายได้ฟื้นตัวนะคะ สอง ช่วงหลังหมดประจำเดือน ฮอร์โมนเอสโตรเจนเริ่มพุ่งสูงขึ้นค่ะ ก็คือฮอร์โมนเพศหญิงนั่นเองนะคะ เราจะรู้สึกสดใสและมีพลังมากเลยค่ะ ไอเดียบรรเจิด คิดงานเก่ง feel แฟนรักโลก รักตัวเอง รักแฟนสุดๆค่ะ ทิปนะคะ ช่วงนี้แหละเป็นเวลาทอง อยากทำอะไรใหม่ๆ เช่นออกเดท วางแผนโปรเจกต์งานใหม่ คุยอะไรดีๆกับแฟนคือที่สุดน่ะ ว่าแต่พูดถึงฮอร์โมนเพศหญิงแล้วใช่ไหมคะ เพื่อนๆรู้ไหมว่าผู้ชายเขาก็มีฮอร์โมนเพศที่ต้องดูแลเหมือนกันนะ โดยเฉพาะฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนก็คือฮอร์โมนเพศชายนั่นเองค่ะ ที่มันเกี่ยวข้องกับพลังงาน ความแข็งแรงแล้วก็ความมั่นใจค่ะ ใครที่แฟนบ่นว่าเหนื่อยง่าย อ่อนเพลียไม่กระปรี้กระเปร่าเหมือนเดิมนะคะ บีมแนะนำเลยว่าตัวนี้เลยค่ะ Double Max นะคะ แล้วก็จะมี ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัว original นะคะสำหรับหนุ่มๆนะคะอายุไม่เกิน สี่สิบห้า แล้วก็ตัวนี้สำหรับผู้ชายวัย สี่สิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ ใครที่รู้สึกอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายนะคะ ไม่อืดไม่ทนนะคะ อย่างนักกีฬาหรือคนใช้แรงงานนะคะ ก็แนะนำนะคะ เอาไปทานได้นะคะ ก่อนนอนหรือคนที่ต้องการมีกิจกรรมทางเพศนะคะ เรารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่อืดนะคะ ก็ ตัวนี้ช่วยได้นะคะ เน้นเรื่องนี้เลยนะคะ ทุกคน ใครสนใจก็ จิ้มคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะมันจะช่วยบำรุงฮอร์โมนนะคะ เพิ่มฮอร์โมน เพิ่มน้ำ เพิ่มความฟิตแบบธรรมชาติ แฟนบีมลองแล้วนะคะ เห็นผลชัดดีขึ้นจริงๆค่ะ โอเค กลับมาเข้าเรื่องของเราต่อค่ะ ต่อเลยนะคะ ข้อสาม ช่วงไข่ตกค่ะ นี่แหละช่วงที่แซ่บที่สุดในเดือนเลยนะคะ ฮอร์โมนเอสโตรเจนพุ่งสุด ก็คือฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ มันพุ่งขึ้นไปที่สุดๆเลยค่ะ ความต้องการใกล้ชิดกระชับมิตรแรงขึ้นเยอะค่ะ สาวๆ ผิวสวยออร่ากระจาย พลังงานบวกเต็มเปี่ยมค่ะ อ่าหนุ่มๆ คนไหนฟังมาฟังคลิปนี้นะคะ ก็ฟังเอาไว้นะคะ จนจบคลิปเลยค่ะ จะได้รู้ใจสาวๆไง ทิปนะคะ ช่วงนี้เหมาะกับการออกเดทค่ะ ทำกิจกรรมหวานๆ หรือมีโมเมนต์เซ็กซี่กับแฟน บอกเลยว่าไฟติดง่ายที่สุดในรอบเดือนเลยค่ะ อ่ะ เราเดินทางมาช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ช่วงที่สี่ค่ะ เป็นช่วงก่อนมีประจำเดือนนั่นเองค่ะ ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนมาแรงเลยนะคะ ช่วงนี้ ร่างกายมันจะเริ่ม sensitive ค่ะ หงุดหงิดง่ายมาก อยากกินของหวาน อยากอยู่เฉยๆ ไม่อยากเจอคนเลย บางคนนะคะมีอาการ พี เอ็ม เอส ค่ะ ก็คือแบบเจ็บหน้าอก เอ่อ ตัวบวม อารมณ์เหวี่ยงนะคะ แต่บีมไม่เป็นนะ ไม่เป็นเลยที่ที่เขาบอกมาเนี่ย แต่ว่าเพื่อนๆบีมเป็น บีมก็งงตัวเองเหมือนกันนะคะ ทิปนะคะช่วงนี้นะ พยายามอย่าเครียดกับตัวเองช่วงนี้นะคะ ถ้ารู้ว่าอารมณ์เหวี่ยงง่ายก็หาอะไรทำเบาๆค่ะ เช่นดูหนังนอนพักไปเดินเล่นอะไรพวกนี้ค่ะ ก็ผ่อนคลายอารมณ์ประมาณนั้น สรุปเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าฮอร์โมนเนี่ยมีผลต่ออารมณ์และความรู้สึกของเราขนาดไหน เข้าใจตัวเองเยอะๆนะคะ เราก็จะไม่โทษตัวเองเวลารู้สึกเซ็ง หรือว่าเวลาที่จู่ๆเนี่ยเราก็คึกขึ้นมาเฉยๆซะงั้น ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบีมด้วยนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ช่วงไหนของเดือนที่รู้สึกว่าตัวเองอ่ะแซ่บสุดๆ คอมเมนต์มาเมาส์กันได้นะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย